ຖ້າໄດ້ອ້າຍນັ້ນຊິລຽກອ້າຍວ່າສາມີ ຖືກໃຈອີ່ຫຼີເດີ້ອ້າຍຄົນງາມ ຂໍພຽງແຕ່ອ້າຍໄດ້ເອີ່ຍ ຂໍມາ ສ່ ວນຕົວນ້ອງຈະໃຫ້ທັນທີ
บรรยากาศดีมาก Hi ทุกคน สวัสดีจ้า หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานเนาะ หลายๆคนที่ติดตามก็แบบ เป็นยังไงอันคือบ่เห็น reaction เพลงจักเทื่อเนาะ หลังๆก็สิเห็นแต่แบบว่าไลฟ์สดลง YouTube แน่เนาะ โพสต์คลิปนั่นคลิปนี้ แต่ว่าก็ยังบ่ได้มีโอกาสมาเฮ็ด reaction จักเทื่อ แต่มื้อนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องงามยามดีอีกมื้อหนึงเนาะที่เราสิมาเฮ็ด reaction นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ เพลงที่เราสิไปเฮ็ดมื้อนี้เนี่ยเป็นเพลงของน้อง SOMBATH ที่ featuring กับน้อง Natt Chanok เนาะน้อง Natt Chanok ถือว่าเป็นศิลปินลาวที่มาแฮงเนาะในช่วงนี้แหละ ตั้งแต่เพลงพู้นแหละที่ทุกคนฮู้กันเนาะ เพลงนี้เนี่ยที่เราสิมาเฮ็ดมื้อนี้เป็นเพลงที่มีชื่อว่าอยากได้อ้ายเนาะ ทุกคนก็จะเห็นปก เขาเอิ้นว่าหยังเกาะหน้าปก cover ใน YouTube เนาะเขารู้สึกว่าอันสีฟ้านี่นะสิเป็นสีนำโชคของน้องสองคนนี้เนาะอ่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะทุกคนเนี่ยเอาไปเบิ่ง reaction เพลงอยากได้อ้ายของน้องสองคนนี้กันเลยเนาะไป อยากได้อ้าย ถ้าแสงบ่ได้แน่ก็ขออภัยนะทุกคนเนาะ กินอยู่
ຢາກໄດ້ອ້າຍນັ້ນມາເປັນລູກເຂີຍພໍ່ເດ້ຊາຍ ຄ່າດອງບໍ່ຫຼາຍເດີ້ອ້າຍຄົນດີ ນ້ອງເອງກໍໂສດມາຕັ້ງຫຼາຍປີ ແຕ່ວັນນີ້ໄດ້ພົບຄົນໄຂ້ ນ້ອງພ້ອມຈະຍົກທັງຕົວແລະທັງຫົວໃຈໃຫ້ອ້າຍຄົນດຽວ ເຮັດດີກໍໄດ້ດີ ຄັນເຮັດຊົ່ວກໍໄດ້ຊົ່ວ ຖ້ານ້ອງຢາກໄດ້ອ້າຍມາເປັນຜົວ ຕ້ອງເຮັດຈັ່ງໃດ ເຈົ້າຄືເປັນຕາແພງແທ້ນໍຜູ້ບ່າວ ສັ່ງຫຼໍ່ຖືກໃຈ ນ້ອງແອບຫຼົງສະເໜ່ຂອງອ້າຍແລ້ວເດ
ພວກຜູ້ຊາຍສະໄໝນີ້ເຂົາບໍ່ແມ່ນຄົນໃຈງ່າຍ ຖ້າຢາກໄດ້ມາເປັນແຟນບໍ່ຕ້ອງເປີດກ່ອນກໍໄດ້ ພຽງມີເງິນ ພຽງມີທອງ ພຽງມີບ້ານ ມີລົດໃຫຍ່ ທີ່ສຳຄັນຂໍຕ້ອງໜັກ ໂທລະສັບມີໃຫ້ໃຊ້ ທັນທີ ບໍ່ອັນຕະລາຍຄົນດີ ເກັບມັນເອົາໄປຄິດກ່ອນ ຢ່າຟ້າວເປີດໃຈໃຫ້ຟຣີ
อ้าว
ຢາກໄດ້ອ້າຍນັ້ນມາເປັນລູກເຂີຍພໍ່ເດ້ຊາຍ ຄ່າດອງບໍ່ຫຼາຍເດີ້ອ້າຍຄົນດີ ນ້ອງເອງກໍໂສດມາຕັ້ງຫຼາຍປີ ແຕ່ວັນນີ້ໄດ້ພົ คนไข้น้องพร้อมจะยกทั้งตัวและทั้งหัวใจให้อ้ายคนเดียว
กะจีบเอาโลดหั้นนะ เปิดเลย ไปขอเลย แม่ยิงยุคนี้มันต้องแบบนี้แหละ
บังเอิญเป็นคนมักเอาแต่ใจทำงานทำเงินทำไปทำไมนั่งอยู่ซื่อๆก็มีเงินใช้ถ้าเจ้าบ่เชื่อมาลองก็ได้คันเป็นจั่งซี้สิมักอ้ายบ่นิสัยก็ดีหน้าตาก็หล่อบ่ได้แนวแม่แต่ได้แนวพ่อมามาคนดีเดี๋ยวพาไปนอน
อือหือ อ้ายเอ้ยเป็นแฟนน้องบ่อ้ายเอ้ยกินนอนกับบ่ได้เลยมันคิดฮอดเจ้าเบิดมื้อเบิดคืน
น้องสาวไปถามอีแม่น้องสาวคันได้เป็นแฟนน้องบ่าวสัญญาว่าสิบ่แลบ่แนมผู้ใด
เอ้ย
อยากได้อ้ายนั้นมาเป็นลูกเขยพ่อเด้สายค่าดองบ่หลายเด้ออ้ายคนดี น้องเองก็โสดมาตั้งหลายปีแต่วันนี้ได้พบคนไข้น้องพร้อมจะยกทั้งตัวและทั้งหัวใจ ถ้าได้อ้ายนั้นสิเรียกอ้ายว่าสามี ถือใจอีหลีเด้ออ้ายคนงาม ขอเพียงแต่อ้ายได้เอ่ยขอมาส่วนตัวน้องจะให้ทันทีน้องพร้อมจะยกทั้งใจที่มี
บรรยากาศดีมาก
ให้อ้ายคน เดียวเบือนตายอ้ายนั้นสิเรียกอ้ายว่าสามี ถือใจอีหลีเด้ออ้ายคนงาม ขอเพียงแต่อ้ายได้เอ่ยขอมาส่วนตัวน้องจะให้ทันทีน้องพร้อมจะยกทั้งใจที่มี
บรรยากาศดีมาก
ให้อ้ายคน เดียวเบือนตายเมฆายมาประหายงมาดากังจูรมจูสังรมตายกนลา
อันนี้เป็นภาษาถิ่นน้องเขาอะ
แฮมเมอร์กนเจอเรเตปรายงอลึงตายไม่จีอัมกูแฮมกีเมื่อก่อนกุมู จูเบือนตายเมฆายมาประหายงมาดา
ฟังบ่รู้เรื่องเลยแต่ม่วนเสยอะ
กังจูรมจูสังรมตายกนลา แฮมเมอร์กนเจอเรเตปรายงอลึงตายไม่จีอัมกูแฮมกีเมื่อก่อนกุมู ให้โตกัน
น่ารักจังเลย อ่ะจบไปแล้วกับเพลงอยากได้อ้ายเนาะน้อง SOMBATH featuring กับน้องนัท ชนกเนาะคนเก่าคนเดิมเนาะเพิ่มเติมก็คือว่า น่ารักขึ้นนั่นเองเนาะทั้งเนื้อหาทั้งจังหวะเพลงเลยแกทั้งเสียงของทั้งสองคนนี้มันแบบมันไปนำกันได้อะนะน้องนัท ชนกนะ เฮารู้สึกว่าน้องเป็นคนที่มีเสียงแบบ ม่วนที่เป็นธรรมชาติที่บ่ต้องปรับต้องจูนหลายหั้นนะในส่วนของแม่หญิงเนาะแล้วก็เฮาประทับใจตอนสุดท้ายที่ มีการเอาภาษาถิ่นเข้ามาร้องร่วมกับภาษาลาวพร้อมแล้วมันเฮ็ดให้เพลงรู้สึกเฮ้ย มันแปลกใหม่ขึ้นจังซี้นะคือสองคนนี้อะมาร้องเพลงนำกันยามใดนะแบบมันก็สิมีฟีลน่าฮักน่าฮักแบบอยู่ในนั้นตลอดเลยแล้วเรารู้สึกว่า บรรยากาศทุกอย่างอะมันงามมันงามอีหลีเนาะแบบบ่มั่นใจว่าเขาเจ้าถ่ายอยู่ไสนะสิอยู่แบบแถวภาคเหนือของลาวบ่มั่นใจคือกันเนาะเป็นเพลงที่มีเนื้อหาน่าฮักเป็นอารมณ์แบบอยากได้อ้ายมาเป็นแฟนอยากได้อ้ายมาเป็นสามีสิเฮ็ดจั่งใดค่าดองอ้ายส่ำใด ต้องเปิดก่อนอะเป็นแม่หญิงยุคนี้ก็คือว่าต้องเปิดก่อนแล้วก็เฮาก็รู้สึกว่ามันก็บ่แม่นเรื่องน่าเกลียดเนาะมักก็ไปจีบเลยยากหยังเนาะ <laughs> ทุกคนวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง reaction เพลงนี้เนาะเฮาบ่ได้เฮ็ด reaction นานกะหวังว่าทุกคนสิบ่ลืมกันบ่ลืมหน้าลืมตากันเนาะ ดนๆมาทีหนึ่งเนาะก็อยากให้เข้ามาเบิ่งกันเนาะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปฟังแล้วก็เข้าไปสนับสนุนเพลงต้นฉบับของน้องเขาเนาะในช่องของน้อง SOMBATH 97 เนาะอ่ะมื้อนี้ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง reaction จ้าเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อไปแล้วเนาะบ๊ายบายจ้า